สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาตอบปัญหาคาใจของ FC ที่ถามมาและจะพาเที่ยวสวนฟักทองนะคะ ของหนุ่มโสดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรสวยงามแค่ไหนไอ้หนุ่มรถไถนะคะ ก็มาคุยกับนางด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะว่าคลิปนี้ฟักทองก็สวยๆนะคะ เขาปลูกไว้ขายนั่นเองค่ะ มีคนมาซื้อทุกวันนะคะ ขายดีค่ะ ก่อนจะตอบปัญหาดราม่าต่างๆนะคะ ตอบปัญหาให้กับคุณ ตอบคำถามคุณจรัญเลยนะคะ คนดูไลฟ์สดลุงพลป้าแตนกับยูทูบเบอร์สายลุงหลักร้อย คนดูไลฟ์สดคุณหนูนาเนี่ยหลักพัน ตั้งกล้องไว้เฉยๆก็มีคนดูนะ แต่ทำไมยอดวิวไม่ขึ้น ยอดผู้ติดตามไม่ขึ้น เป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวนางมาตอบให้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าคนที่ติดตามช่องเขาอาจจะประมาณว่าคนที่นะคะ คนที่กดติดตามไว้นะคะนะ มาดูเขาตอนนั้นตอนที่เขาไลฟ์อ่ะ ก็ติดตามไว้แล้วอ่ะ ก็เป็นคนเดิมไงคะ คนเดิมดู คนเดิมดูแล้วก็ดูอยู่อย่างนั้นแหละดูแค่นั้นอ่ะ ดูไม่ไปไหน แต่นะคะ คนดูช่องว่า FC ลุงพลหรือสายลุงพลยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆน่ะแค่หลักร้อย แล้วทำไมพอลงไลฟ์แล้วน่ะวิวทำไมเขาเยอะ แล้วทำไมผู้ติดตามมันเยอะ มันมีคนที่วิ่งไปวิ่งมานะคะ มาใหม่ สมมติว่านะ นางไลฟ์เนี่ยมีคนดูแค่เห็นอยู่เนี่ยแค่ 400 บางครั้งอ้าวขึ้น 300 บางครั้งลดลงมา 200 แต่มันมีคนใหม่มาเรื่อยไงคะ มีคนใหม่มาเรื่อย ไม่ใช่คนเดิมอ่ะ มันก็กลายเป็นวิวค่ะนะคะ เพราะคนเดิมๆมาวิ่งไปวิ่งมาเขาไม่นับวิวให้นะคะ เขาไม่ได้นับวิวให้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครนะคะ ใครเอาคอมนะคะทำขึ้นมาหลายๆนะคะ หลายๆ เหมือนตัวเองมีหลายช่องอะ่ะ แต่ว่าเป็นสายเน็ตสายเลนที่เดียวกันเลยอะ่ะ แล้วมาลุมดูช่องตัวเอง หรือว่ามาดูคนไปดูตัวเองเอาไปดูหรือทำขึ้นเพื่อไปดูช่องที่ตัวเองรักก็ช่างไปช่วยเขาอะ่ะ สุดท้ายเขานับให้แค่วิวเดียวเหมือนเดิมค่ะนะคะ รายได้ก็ได้น้อยอยู่ดี อันนี้นะ ถ้าทำแบบว่าเราไปทำเหมือนทำขึ้นช่วยเหลือกันนะคะว่าบ้านหลังเดียวสายเน็ตสายเลนเดียวเนี่ยนะคะนะเพราะว่า คนเรานะอีเมลหนึ่งนะคะตั้งขึ้นได้เป็นอย่างน้อยนะคะ500ช่องนะคะอย่างน้อยนะคะ500ช่องค่ะนะตั้งขึ้นกี่ช่องก็ได้เนี่ยแล้วเอามาลุมดูเนี่ยแต่อีเมลเดียวนะคะ YouTube จะคิดให้คุณแค่อีเมลเดียวอยู่ดีเหมือนเดิมค่ะนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยมันเหมือนว่าดูวิ่งมาดูบ่อยๆบ่อยๆเหมือนดูเยอะก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วทำไมวิวไม่ขึ้นทำไมยอดผู้ติดตามก็ไม่บวกขึ้นเยอะนี่แหละค่ะเพราะบางทีนะคะเขามาดูเฉยๆแต่เขาไม่ได้กดติดตามไงคะผู้ติดตามก็ไม่ขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะคะ YouTube มันเป็น นะคะเราโกหกเขาไม่ได้นะคะ YouTube เขามีเครื่องตรวจจับแล้วก็ การทำงานของ YouTube เนี่ยเขาก็มีกลไกของเขาด้วยนะคะเนาะอันนี้เราก็ไม่สามารถไป ก้าวก่ายหรืออธิบายได้มากกว่านี้นะคะรู้แต่ว่า ถ้าเรานะคะระหว่างที่ไลฟ์อยู่ไม่ค่อยมีคนดูเยอะหรอก แต่หลังจากเลิกไลฟ์แล้วมีคนดูให้เยอะนะคะหรือทำเป็นคลิปอะจะได้เงินมากกว่าไลฟ์อยู่นะคะเพราะไลฟ์อยู่ส่วนมากคนก็จะกดข้ามเข้ามาชมเราไลฟ์เลยแล้วก็คาอยู่นั่นเลยฟังเราพูดอยู่นั่นเลย นะแต่การที่เรามาชมคลิปหรือบันทึกเป็นคลิปไว้แล้วมีคนมาดูย้อนหลังให้เนี่ย นะคะมันจะได้ชมโฆษณาตั้งแต่แรกแล้วก็ดูไปดูมาก็ชมขั้นกลางชมท้ายคลิปอีกมีโฆษณาถ้าคนไหนไม่กดข้ามเนี่ยเราก็จะได้โฆษณาเยอะแล้วก็นะคะนี่คือมันเป็นกลไกหรือเทคนิคทาง YouTube แล้วก็ คนนะคะอย่างเวลาเราไลฟ์เนี่ย คนของเรา FC ของเราที่ติดตามเราเนี่ยเขาไม่ว่างนั่นเองเขาไม่ได้ชมหลังจากที่เราลงไลฟ์แล้วบันทึกไว้แล้วกลับมีคนมาชมให้เราเยอะเราก็ได้นะคะวิวเยอะนั่นเองค่ะนะคะนี่ตัวเม่นนะเนี่ย ตัวเม่นนะเนี่ยกระโดดเข้าป่าเนี่ยเม่นนะคะเนี่ยเม่นเหมือนบ้านเราเลยนะคะเนี่ยนางไปเที่ยวนะคะกับสามีก็เลยเจอเลยถ่ายมาให้ดูแล้วนางจะตอบปัญหาคาใจให้ต่อเลยนะคะว่าอันนี้ตอบให้คุณจรัญแล้วนะคะหวังว่าจะเข้าใจเนาะนะคะอย่าซีเรียสทำไปเรื่อยๆค่ะนะอย่าไปหวังอะไรมากมายทำดีที่สุดพอค่ะ นะปัญหาต่อมาค่ะปัญหาต่อมา คนหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณ อวตารไร้นามคะนะคะเนาะคุณจะมาแฝะอะไรนางทุกคลิปนะคะนะทุกคลิปเลยนะคะนะ คลิปนี้ก็มาพูดนะ เด็กหรืออายุเท่าไหร่ สวยหรือที่บ้านมีกระจกหรือเปล่านะ แล้วก็อีกในคลิปหนึ่งนะคะ นะอย่างนี้เหรอสวย ปากอย่างนี้เหรอนะคุณน่ะ ปากแบบเจอ แปะๆอย่างนี้เหรอสวย คุณไปดูค่ะนะคะ นางไม่เคยมานั่งชมตัวเองว่าตัวเองสวยไม่สวยนะคะ ไม่เคยพูดนะ คุณไม่รู้เป็นอะไรมานั่งอิจฉานางอยู่เนี่ยนะ คนอื่นนะคะเขาทั้งกลมทั้งอ้วนทั้งเตี้ยนะ เหมือนจะกิ้งได้เหมือนโอ่งแดง เขาก็มีสามีที่รักเขาครอบครัวอบอุ่นได้ บางคนนะคะนะรูปร่างหน้าตานะคะ ปากถึงหูโน่นนะคะ เขายังมีสามีที่รักนะ แล้วปากนางเนี่ยนะคะนะ มันพอดิบพอดีเลยนะคะ มันพอดิบพอดีเลยนะคะ คุณไปดูช่องอื่นสิ คุณไปดูปากเขาสิ ถ้านั่งพูดใกล้ๆกล้องอ่ะ มันถึงหูโน่นนะ แล้วคุณอะไรนักหนามาดูคนแค่ในจอเนี่ย สวยไม่สวยก็ได้ประกวดนางงามอยู่ได้ล่ะนะ ไม่เคยชมตัวเองนะ แต่พูดความจริง ก็ไม่เคยว่าตัวเองสวยหรอก แต่ก็ได้ประกวดนางงามอยู่นะ ประกวดตั้งหลายเวทีนะ ชนะด้วยนะ แล้วคุณล่ะ คุณทำไมถึงมาจ้องอิจฉานางถ้านางไม่สวย นางทำอะไรให้เหรอ มานั่งพูดนั่งด่าทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปนะ ตอนนี้ก็คงไม่ได้พูดแล้วล่ะ เอาอีเมลปลอมมานะ เอาอันใหม่มานะ เพราะว่าอีเมลเนี่ยนะเขาบล็อกคุณไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ พูดมากรำคาญนะคะ มาแขวะมาด่ามาพูดอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนักหนา นะ เพราะว่ามันมาในความอิจฉาลักษณะนี้มันไม่เกี่ยวกับคดีเลย คุณมาไม่ถูกกาลเทศะนะคะ ตอบให้แล้วนะ ส่วนเรื่องดราม่าต่างๆนะคะ นางบอกแล้ว ความจริงทุกคลิปที่นางพูดมาคือความจริงทั้งหมด ไม่มีโกหก ความจริงมันอยู่ในนั้นหมด ไปฟังย้อนหลังนะคะ ดราม่าต่างๆที่ถามเข้ามาเยอะเลย และนางขอบอกตรงนี้นะคะว่า หากพวกคุณไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักปล่อยวาง ไม่รู้จักให้อภัยกันและกัน มันก็ยิ่งสาว มันก็ยิ่งขุด เอาจะเอาชนะกันอยู่นั่นแหละ แต่สุดท้ายความจริงมันคือความจริง ความจริงก็คือความจริง จะให้เป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ และนางไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ออกจากทุกคนมาทั้งหมด เพราะนางไม่ชอบการขัดแย้งนะคะ นี่คือนางอุดมการณ์ของนางอยู่กับคนที่รักลุงพลที่จะช่วยลุงพลนะคะ จะไม่ทำร้ายกันและกัน ใครอยากทำร้ายกันก็ทำร้ายต่อไปนะคะ ส่วนนางขออยู่คนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ตอบปัญหาคาใจให้หมดแล้วนะคะ ที่นางพูดมาคือความจริงทั้งหมด แล้วถ้าหากใครนะคะ ก้าวก่ายนางไม่หยุดหรืออยากมีเรื่องกับนางพูดอะไรที่ไม่เป็นจริงมากๆนะคะ นางบอกเลยว่าหากหมิ่นประมาทหรือต่างๆนานาที่ไม่เป็นเรื่องจริงพูดนะคะ ใส่ร้ายก็นางก็เซ็นนะคะมอบฉันทะให้พ่อนางเรียบร้อยแล้ว พวกคุณอยากลองก็อย่ามาขอโทษก็แล้วกัน เพราะไม่รับกระเช้าค่ะนะคะเนาะนะ วันนี้ไปดูเลยค่ะ สวนนะคะ ฟักทองนะคะ เดี๋ยวไอ้หนุ่มรถไถเจ้าของสวนฟักทองก็จะมาคุยกับนางนะคะ ก็คุยเยอะแต่นางให้ดูส่วนหนึ่งนะคะ ไปชมกันเลยจ้า
นี่ค่ะ
ดูค่ะ ที่โน่นนะคะเขาเก็บนะคะเนี่ยค่ะ เก็บแล้วก็มีวางขายด้วยนะคะ มีช็อปวางขายด้วย ค่ะ ลูกสีขาวก็จะเป็นตุ่มๆๆๆๆๆนะคะ เหมือนหนังคางคกค่ะ ลักษณะผิวไม่เรียบนะคะ ผิวไม่สวยแต่ดูท่าจะมันนะคะ
Bye.
มัวไทยแลนด์
Hein?
มัวไทยรังเด
OK. Ton nom?
laong
OK, Patrick.
ตัว
Moi, Patrick. Et
ปาแตก
bon.
เฮ้ยเม็กซี่มันใช่ไหม
Salut.
<laughs> เจ้าของสวนนะคะ เจ้าของสวนบอกว่าสวยงามนะคะ เบนโฟโต้ก็คือคุณมาถ่ายรูปได้สวยนะแล้วเขาบอกว่าเป็นคนที่ไหนนางบอกว่าเป็นคนไทย แล้วเขาถามนางว่าชื่ออะไรนางก็บอกว่าชื่อlaongนะคะอ๋อสวยงามมากนี่ค่ะ กว้างขวางมากค่ะนะคะ กว้างขวางมากเลย มีลูกสีนี้ด้วยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ นี่เห็นเนื้อมันนะคะ เหมือนว่าเขาเก็บแล้ว รถเก็บแล้วนะคะ ที่เก็บไปแล้วแล้วก็โดนเหยียบนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนโดนเหยียบ แล้วก็นี่ค่ะ คือเก็บไม่หมดอะค่ะ โน้นฝั่งโน้นซีกโน้นยังไม่ได้เก็บนะคะน่ะยังไม่ได้เก็บ อันนี้ก็เป็นบ้านคู่คนนะคะ บ้านคู่คน นี่ค่ะ อยู่ในนี่ค่ะ มีบ้านนะคะ บ้านเขาอยู่ในมีต้นไม้ด้วย แล้วก็ล้อมรอบนะคะ แล้วเขาก็มีขายด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวนกว้างขวางมากสุดยอด สวยค่ะ เงาวับเลยค่ะ สวยมาก
คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางนะคะ หากชื่นชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจนางด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามขอให้ FC ของนางสุขสมหวังดังแก่ปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.
No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of this.